พื้นฐานที่สำคัญนะครับ ซึ่ง วิถีการใช้ชีวิตนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เกิดปัญหา ในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ พื้นฐานนะครับ มาจากเรื่องของชีวิตประจำวันทั้งนั้นนะครับ ในเมืองก็มาจาก ควันรถยนต์ นอกเมืองก็เป็นเรื่องของการจะต้องทำมาหากิน ในขณะเดียวกันนะครับ เราก็ มีสิ่งที่ตามมานะครับ ก็คือเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่ง นอกจากในเรื่องที่เราจะพยายามที่จะบริหารจัดการนะครับ ก็คือเรื่องที่ว่า ปัจจัยภายนอกซึ่งเราไม่สามารถควบคุมได้ก็คือในเรื่องของดินฟ้าอากาศ นะครับ หลังจากที่พูดคุยกันมาหารือกันมานะครับ ก็ วางแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาในแนวทางใหม่นะครับ นั่นก็คือ ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการในเชิงพื้นที่นะครับ เหมือนที่ท่านนายอำเภอกำลังเล่ามาเนี่ยนะครับ ว่าเออ มันน่าจะเป็นอย่างนั้น มันน่าจะเป็นอย่างนี้ เราจะทำอย่างนั้น เราจะทำอย่างนี้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ เอ่อ เรา พยายามที่จะลด สาเหตุที่สำคัญนะครับ ก็คือการเกิด ฮอตสปอตทั้งหลายนะครับ จุดความร้อน จุดที่จะต้องเผาอะไรทั้งหลาย นะครับ ส่วนหนึ่งนั้นนะครับ เรา ในส่วนที่เป็นความจำเป็น เราสามารถเอามาบริหารจัดการได้นะครับ อย่างที่ท่านนายอำเภอเล่าให้ฟัง อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่ ทำอย่างไรนะครับ จะให้ไม่ให้มันเกิดนะครับ คือในส่วนที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของความจำเป็น สิ่งที่สำคัญก็คือนะครับ ในเชิงของการ บริหารจัดการในเรื่องของ จำนวนของฮอตสปอตนะครับ เราได้กำหนดเป้าหมายนะครับว่าทุกพื้นที่ จะต้องลด จากปีที่ผ่านมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยพิจารณาจากข้อมูลเดิมๆนะครับ เราจะเห็นว่าจุดที่มันเป็นจุดซ้ำซากเนี่ยนะครับ ทุกอำเภอที่เกิดนะครับ จะมีจุดซ้ำซาก ทำอย่างไรเราจะให้ จุดซ้ำซากเหล่านี้ลดลง นั่นก็คือการพูดคุยในระดับพื้นที่ตำบลหมู่บ้าน นะ การแบ่งพื้นที่ออกเป็น พื้นที่ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการที่จะ ให้รู้ว่า นะ พื้นที่ไหนจะทำอย่างไร พื้นที่ไหน จะต้อง เอ่อ ทำให้ได้อย่างไร การแจกเป้าหมายออกมา ข้อมูลต่างๆที่เป็นข้อมูลของปีที่ผ่านมานะครับทาง สำนักงานทสจ.ได้ส่ง ถึงอำเภอถึงระดับพื้นที่ตำบลหมู่บ้าน แล้วก็ให้มีการ ปรึกษาหารือในระดับพื้นที่ตำบลหมู่บ้านเป็นสำคัญ โดยขอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่งไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือ เทศบาลตำบลนะครับได้เป็นเจ้าภาพนะครับ ในการที่จะเชิญทุกภาคส่วนต่างๆทำไมถึงต้องเป็นอบต.ก็เพราะว่าอบต.หรือเทศบาล เป็น ส่วนราชการ นะครับที่อยู่ในระดับพื้นที่นะ ไม่มีในระดับพื้นที่เนี่ยไม่มีส่วนราชการไหนที่มีความพร้อมเท่ากับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับจึงขอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเจ้าภาพนะครับทรัพยากรทางการบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีครบคน เงินเครื่องไม้เครื่องมืออะไรทั้งหลายนะ ในขณะเดียวกันสิ่งที่อยู่ ในพื้นที่นะครับในเรื่องของการทำมาหากินนะครับ มันมีอยู่ในทั้งในเขตป่าก็มี ในเขตป่าก็มีที่ทำกิน ในขณะเดียวกัน จุดที่มันเกิดไฟในปีที่ผ่านมานะครับมันมีทั้งในพื้นที่ทำกินกับพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ทำกิน ในหลักการ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทำกินนะครับ มันพอจะเกิดได้เพราะความจำเป็นในเรื่องของการที่ต้องเตรียมพื้นที่ แต่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ทำกินไม่ควรจะเกิดไม่ควรจะมี สิ่งตรงนี้นะครับจะทำอย่างไร ท้ายสุดนะครับ มันก็กลับมาถึงข้อเท็จจริงที่ว่า มันไม่มีไฟที่เกิดขึ้น โดยธรรมชาติ มันจะต้องมีคนจุด สมัยนี้เลิกแล้วนะครับไม้เสียดสีกันแล้ว แต่จะทำอย่างไรก็คือต้องการที่จะต้องพูดคุยกันในระดับพื้นที่แน่นอนนะครับการที่แบ่งพื้นที่ออกเป็น สอง สองชั้นนะครับสองชั้นก็คือพื้นที่ตำบลหมู่บ้านกับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่เป็น เขตป่า นะครับป่าสงวนป่าอนุรักษ์ หรือพื้นที่ที่ อยู่ในนิคมหรือพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวเลยนะครับ เขาเอาสองส่วนนี้มาคุยกัน แน่นอนในเชิงของพื้นที่นะครับเจ้าของพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของป่าทั้งสองป่าหรือ ทางเกษตรกร หรือทางนิคม ก็ ต้องรับเอาเป้าหมายไปบริหารจัดการและจะทำ แก้ไขปัญหาอย่างไรก็เป็นเรื่องที่ ต้องมีการช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกัน สิ่งที่เป็นแนวทางการบริหารจัดการใหม่ ในส่วนของ การที่จะต้องประกาศห้ามเผาเด็ดขาดหรือไม่อย่างไรนะครับทางจังหวัด ก็จะต้องฟัง นะครับแนวทางนะครับที่เป็นแนวนโยบายอีกครั้งหนึ่งแต่ในช่วงขณะเวลานี้นะครับเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการ นะครับนั่นคือพื้นที่ที่มีความจำเป็นนะครับ ก็ต้องแจ้งต่อกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือท่านนายกซึ่งอยู่ในระดับพื้นที่หรือเจ้าของป่าในกรณีที่ ทำมาหากินอยู่ในพื้นที่ป่า หลังจากนั้นก็มาดูความจำเป็น ถ้าจำเป็นจริงๆ นะ ก็ต้องใช้วิธีการบริหารจัดการการบริหารจัดการก็คืออย่างที่ท่านนายอำเภอได้เล่าให้ฟังนะครับ ในขณะเดียวกันมันมีวิธีการอื่นไหมการที่จะเอา เศษวัสดุทั้งหลายนะครับออกมาทำประโยชน์อย่างอื่นการรับซื้อเอาไปขาย นะอันนี้ก็อยู่ในบริบทข้อเท็จจริงของพื้นที่ นะ บางทีพื้นที่นี้ทำอย่างนี้ได้แต่อีกพื้นที่หนึ่งอาจจะทำไม่ได้มันต้องมี ทำอย่างไรนะนั่นก็คือ แนวทางของการบริหารจัดการในเรื่องของไฟป่าหมอกควันปีนี้ก็คือพื้นที่ หาปรึกษาหารือกันทุกภาคส่วน นะครับคนที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยนะครับ ปรึกษาหารือกันแล้วก็กำหนดแนวทางออกมานะครับแล้วก็ ส่งเป็นข้อมูลไปที่จังหวัดยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจำเป็นจะต้องบริหารจัดการเชื้อเพลิงนะครับเราจะบริหารจัดการอย่างไรส่งในขณะเดียวกันเมื่อเรา กำหนดว่าเราจะบริหารตัวเราเองอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้ทาง ส่วนกลางเนี่ยนะครับส่วนอำนวยการที่จังหวัดได้มีการประสานงานกับส่วนกลาง นะครับเพื่อ ให้เป็นข้อมูล นะครับว่าตรงนี้ผมจะบริหารจัดการนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทั้งนี้นะครับ ให้ความสำคัญกับ การที่จะ ควบคุมนะครับสิ่งที่เกิด จำนวนฮอตสปอต ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับเพื่อให้เรารู้เรารู้เป้าหมาย นะครับเรารู้ว่า พื้นที่ตรงนี้ นะครับจะควบคุมอย่างไรการทำแนวกันไฟดีกว่าหรือแม้กระทั่งการควบคุมนะครับคนที่จะต้องเข้าไปเก็บหาของป่า